ผมนัทนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการพอดแคสต์เรื่องเล่าจากทนายไทยในสวีเดน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ฟังดูเศร้าแต่สำคัญมากครับ เพราะความสูญเสียไม่ได้จบลงแค่ที่งานศพ หลายคนที่เคยผ่านการสูญเสียคนรักหรือคู่ชีวิต คงรู้ดีว่าความเจ็บปวดนั้นมันทั้งลึก ทั้งเงียบ และบางทีก็เหมือนโลกหยุดหมุน แต่ขณะเดียวกันชีวิตจริงก็ยังเดินต่อ และสิ่งที่ตามมาหลังความสูญเสียก็คือ ขั้นตอนทางกฎหมายมากมาย โดยเฉพาะถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นในต่างประเทศ อย่างเช่นที่สวีเดนครับ แล้วคุณต้องทำอะไรบ้างเมื่อคนรักเสียชีวิต อาจฟังดูยากครับ แต่ค่อยๆไปด้วยกันเพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้น กับเช็คลิสต์สำคัญที่คุณควรเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็น การแจ้งการเสียชีวิตกับ Skatteverket ภายใน สี่ เดือน ตรวจสอบว่าทำ Bouppteckning หรือบัญชีทรัพย์สินแล้วหรือยัง ปิดบัญชีธนาคารของผู้เสียชีวิต รวมถึงจัดการเรื่องการหักเงินอัตโนมัติ ยกเลิกสัญญาต่างๆ เช่น โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ตรวจสอบสิทธิ์คงค้าง เช่น เงินคืนภาษี เงินบำนาญ หรือประกันชีวิต ตรวจดูว่าผู้เสียชีวิตเคยวางแผนงานศพกับบริษัทจัดงานศพอื่นๆหรือไม่ และสุดท้ายเช็คว่ามีพินัยกรรมหรือไม่ และอยู่ที่ไหนบ้างครับ ฟังดูเยอะนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ต้องทำ เพราะถ้าปล่อยผ่านอาจทำให้คุณเสียสิทธิ์สำคัญโดยไม่รู้ตัวครับ ยกตัวอย่างนะครับ นั่นคือหญิงไทยคนหนึ่งอาศัยอยู่กับสามีชาวสวีเดนที่ประเทศไทย ทั้งคู่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ใช้ชีวิตร่วมกันมายาวนานครับ วันหนึ่งสามีเสียชีวิตกระทันหัน และสิ่งเดียวที่ภรรยามีในมือ คือพินัยกรรมที่เขียนไว้ที่ประเทศไทย เธอเข้าใจว่าเธอคงได้แค่ทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในไทย แต่เมื่อเธอมาปรึกษาทนายไทยในสวีเดน และห้องเอกสารสวีเดน เราสามารถช่วยตรวจสอบเอกสาร Bouppteckning ของสามีอย่างละเอียดครับ เราพบว่ายังมีทรัพย์สินอีกมาก ทั้งบัญชีเงินฝาก เงินลงทุน แม้กระทั่งเงินประกันชีวิตที่เธอไม่รู้ว่ามีอยู่ สุดท้าย เธอไม่ต้องบินมาที่สวีเดนด้วยตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ แต่ได้รับทรัพย์สินกลับคืนมามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่ควรจะเป็นของเธอ จากเดิมที่อาจจะได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ เพราะผมเชื่อว่าคนรักอาจตั้งใจให้คุณได้รับทุกอย่าง แต่กฎหมายไม่เข้าใจความตั้งใจนั้น ถ้าเอกสารไม่ถูกต้องครับ เรื่องพินัยกรรมอย่ารอให้สายเกินไปครับ หลายคู่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ซึ่งตามกฎหมายสวีเดนคุณจะไม่มีสิทธิ์ในมรดก เว้นแต่จะมีการเขียนพินัยกรรมเอาไว้อย่างถูกต้องตามกฎหมายของสวีเดน ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักคุณ แต่เพราะกฎหมายย่อมมีเงื่อนไข และถ้าไม่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า คนรักที่เราอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิต อาจกลายเป็นแค่คนนอกทางกฎหมายในวันสุดท้ายครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำได้ตั้งแต่วันนี้คือ ตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆ ที่ผู้เสียชีวิตอาจมี ถ้ายังไม่แน่ใจให้ปรึกษาผู้รู้ หรือให้ทีมที่มีประสบการณ์ช่วยครับ เอกสารสำคัญควรจัดเก็บอย่างปลอดภัยและเข้าถึงง่าย และถ้ายังไม่มีพินัยกรรม อย่ารอครับ คุยกันวันนี้ วางแผนวันนี้ ทนายไทยในสวีเดน และห้องเอกสารสวีเดน พร้อมช่วยดูแลในทุกขั้นตอนครับ ตั้งแต่การเขียนพินัยกรรมที่ถูกต้อง การตรวจสอบ bouppteckning ไปจนถึงการแปลและรับรองเอกสารครับ เราใช้ภาษาไทยในการให้คำแนะนำ เข้าใจง่าย และไม่ทิ้งคุณไว้กลางทางแน่นอนครับ ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่เพจทนายไทยในสวีเดนนะครับ และอย่าลืมกดแชร์ให้คนที่คุณรัก เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆ ให้กับคนไทยทุกคนครับ
The Document Room, your legal partner.